ลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 179ข้าตายแล้วเหรอ วูเอ๋อฟื้นแล้วหยุดก่อนนะ ท่านพี่ท่านยังอยู่ เหมือนว่าข้าจะยังไม่ตายสินะ ท่านพี่มาช่วยข้าใช่หรือไม่ วูเอ๋อเจ้าตื่นมาได้ถูกเวลาจริงๆเลยนะ เมียนเอ๋อช่วยเจ้าเอาไว้นะขอบคุณเมียนเอ๋อเถิด หยุนเหมียนจะช่วยข้าไว้ ขอบคุณนะ เอ๊ะ ไม่สิ เจ้าเป็นแม่มดไม่ใช่หรือไง จะช่วยข้าได้เช่นไร ท่านพี่ไม่ได้หลอกข้าใช่หรือไม่ ยังคิดว่าข้าเป็นแม่มดอีกเหรอเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ล่ะ เดี๋ยวนะข้านึกออกแล้ว จำได้ว่าก่อนหน้านี้เห็นเจ้าบินอุ้มท่านพี่ ที่กำลังตกหลุม เจ้าเป็นแม่มดแน่ๆเลย ปีศาจที่ข้าเห็นในหลุมน่ะ และแผ่นดินไหวเมื่อครู่นี้ก็คงจะเป็น ปีศาจของแม่มดเช่นเจ้าใช่หรือไม่ วูเอ๋อทำไมเจ้าพูดกับเหมียนเอ๋อเช่นนี้ เหมียนเอ๋อเป็นคนช่วยชีวิตเจ้า เป็นผู้มีพระคุณต่อเจ้านะ อย่าดุองค์หญิงเลยเพคะ ข้าพูดเองดีกว่า องค์หญิงน้อย ไม่จำเป็นว่าแม่มดจะต้องบินได้เสมอไป ทำไมถึงไม่ใช่เทพล่ะ เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้เหรอระหว่างเทพกับแม่มดน่ะต่างกันยังไง เทพน่ะอยู่บนท้องฟ้า หากเจ้าเป็นเทพทำไมไม่อยู่บนท้องฟ้าล่ะ เพราะข้าเป็นเทพที่ลงมาที่โลก ยังจะหลอกข้าอีกหรือไง ในเมื่อเจ้ายืนการว่าเจ้าเป็นเทพ เจ้าต้องรู้จักเทพมากมายใช่หรือไม่ รู้จักเทพแห่งสายฝนหรือไม่ เทพแห่งสายฝนงั้นหรือ ยิ่งกว่ารู้จักอีก เรามักเล่นไพ่ด้วยกันนะเล่นไพ่ด้วยกัน เจ้าคุยโวอะไรอีกนะเนี่ย ในเมื่อเจ้าบอกว่าเจ้าคุ้นเคยกับเทพสายฝน เช่นนั้น ช่วยทำให้ฝนตกได้หรือไม่ หากพรุ่งนี้จะทำให้ฝนตกในเจียงตูได้ ข้าจะไม่เรียกว่าเจ้าว่าแม่มดอีกต่อไป จะเรียกเจ้าว่าพี่สาวเทพ ให้ฝนตกในเจียงตูนั้นเหรอ หากพรุ่งนี้ข้าไม่เห็นฝนแม้แต่เม็ดเดียวแล้วก็ เช่นนั้น เจ้าต้องไปจากท่านพี่ตลอดกาล ดิวไหม หยุนเหมียนน่ะต้องไม่รับปากอย่างแน่นอน ตอบโดยที่นางปฏิเสธ ท่านพี่ก็จะรู้ความจริงว่าเป็นแม่มด ไปให้พ้นเลยไป จากนั้นก็ขับไล่นางออกไปสำเร็จ เมียนเอ๋อไม่ต้องไปสนใจนางหรอกนะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ทำไมจะไม่รับปากล่ะ เจียงตูแห้งแล้งมาหลายวันเช่นนี้ ถึงเวลาได้ฝนตกเสียที แต่ว่าไม่มีแต่ทั้งนั้น ทุกคนรอฝนอยู่นี่นา องค์หญิงน้อย ข้าจะรับปากกับเจ้า พรุ่งนี้ข้าจะขอให้ฝนมาตกที่เจียงตู ฮะ นางรับปากงั้นหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าเขาคุณหลุนมีรูปแบบปั้นร่างกายข้าเพื่อคอยจับเส้นมังกรและปานมังกรข้า ข้าจะเกินกินปานมังกร จากที่อื่นด้วยตัวเอง ไม่กี่วันปานปีศาจของข้าก็จะยิ่งสูงขึ้น แม้แต่ยุนเมียนจะเป็นเทพก็ไม่มีสามารถสู้ข้าได้ต่อไป ฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมปานมังกรที่ข้าดูดมันถึงสลายไปแล้ว ไม่นะ ปานมังกรของข้าอย่าไป ให้ตายสิ ข้าอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่มัน หยุนเหมียนทำลายรูปปั้นที่ข้าทิ้งไว้ที่คุนหลุนงั้นเหรอ นางฟ้าลงมาเป็นบอสใหญ่ตอนที่ 180ให้ตายเถอะนางหยุนเหมียนน้อยนะ รูปปั้น ร่างกายที่ถูกทำลายร่างกายข้าก็ได้รับผลกระทบด้วย ข้าต้องดูดซับปานมังกรให้มากขึ้นเพื่อฟื้นฟูนะ ในเมื่อเยหยุนเหมียนนั่นปรากฏตัวที่ภูเขาคุนหลุน เช่นนั้นเมืองหลวงก็ไม่มีใครปกป้องเฟิ่งเสียวแล้วสินะ ข้าจะให้เว่ยโย่จือลุกขึ้นแย่งชิงบัลลังก์ตราบใดที่เขาทำสำเร็จข้าก็สามารถดูดซับปานมังกรทั้งหมดบนโลกได้ แม้เขาจะทำไม่สำเร็จอำนาจของจักรพรรดิเฟิ่งเซียวก็จะสั่นคลอน เมื่อถึงเวลาที่เส้นมังกรไม่เสถียรแล้วก็ข้าจะกลืนกินมันได้ง่ายขึ้น ไปซะ ไปให้เว่ยโย่จือนั่นลงมือทันที จวนราชสำนักฝ่ายซ้าย แม่ทัพโม่เรื่องอื่นๆข้าจัดเตรียมไว้แล้ว จนถึงตอนนั้น ท่านก็แค่พาทหารไปที่วังกับข้าเท่านั้นเอง ข้าเชื่อในการจัดเตรียมของใต้เท้าราชสำนักฝ่ายซ้าย ข้าแค่หวังว่าทหารของข้าจะไม่เสียหายมากนัก แม่ทัพโม่วางใจได้เลย ตามแผนของข้าแล้วก็ เราอาจจะชนะโดยไม่ต้องสู้ก็ได้ ใต้เท้าเร่อสำนักฝ่ายซ้ายท่านเป็นอะไรหรือไม่ หากข้าไม่ได้ตาฝาดแล้วก็มันคืองูสีดำตัวเล็กๆตัวหนึ่งหรือว่าจะเป็นเวทมนต์วิญญาณหยุนชานที่เข้าไปในปากของเว่ยโย่ซือ ข้าไม่เป็นไร วิญญาณหยงชานส่งข่าวมา แม่มดหยุนเมียนั่น อยู่ข้างกายเฟิ่งเซียวถูกวิญญาณหยุนชานทำร้ายแล้ว เราสามารถเริ่มจัดการได้เลยเริ่มพรุ่งนี้เลยละกัน พรุ่งนี้นั้นเหรอ ได้ ระดมกำลังเพื่อส่งเข้าไปช่วยราชสำนักฝ่ายซ้ายได้เลย ทำไมถึงเริ่มลงมือเร็วขนาดนี้ ต้องเขียนไปบอกฝ่าบาทให้รีบเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว ช่างเถอะ เมื่อฝ่าบาทรับสั่งไม่ให้ข้าติดต่อ และยอมจำนนต่อเว่ยโย่ซือ ข้าก็ต้องพลิกแพลงตามสถานการณ์ เจียงตูโลงเตียม ข้าเพิ่งเกลี้ยกล่อมวู่เอ๋อให้เข้านอน นางผลอยหลับไปบนเตียงแล้วล่ะ อย่างไรซะวันนี้องค์หญิงน้อย ก็ตกใจกลัวหลายครั้งคงเหนื่อยมากสินะ ในเมื่อองค์หญิงน้อยหลับไปแล้ว เวลาไม่คอยท่านะ ตอนนี้ข้าจะขึ้นไปสวรรค์เพื่อขอให้เทพสายฝนช่วยมาตกที่นี่ เมียนเอ๋อ ฟงเสี่ยวเจ้าเป็นอะไรไป เจ้าไปน่ะ จะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ข้ากับเทพสายฝนน่ะสนิทกันมาก ไม่มีปัญหาหรอกน่าไม่ต้องกังวล ฉะนั้น เจ้ากลับมาหาข้าอีกแน่นอนใช่หรือไม่ ข้ากลับมาหาเจ้าอย่างแน่นอน จะรีบกลับมาก่อนรุ่งสางแน่นอนจ้ะ เออฮะข้าเข้าใจความหมายของเจ้าแล้วล่ะ ที่แท้เฟิงเสี่ยวก็กังวลว่าถ้าข้าขึ้นไปสวรรค์แล้วจะไม่กลับลงมาอีก เฟิงเสี่ยวเจ้าวางใจเถอะข้าจะกลับมาแน่นอน สุดท้ายแล้ว เราเพิ่งเริ่มต้นเราจะแยกจากกันได้อย่างไรกัน เมียนเอ๋อข้ารอเจ้าเสมอนะ อืม ข้าจะจำไว้เสมอว่าเจ้ากำลังรอข้าอยู่นะ